เราก็เริ่มกันเลย มานี่ก่อนเลย
จ้า
อันนี้ก็ทำตัว การตั้งค่ากราฟใน TradingView ให้แล้วนะคะ เข้าไปที่ YouTube พี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญ แล้วก็ไปคลิกดูได้เลยค่ะจ้ะ
เออ
ใน Facebook แมงเม่าสำราญก็โพสต์เอาไว้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าบางทีมันจะหายากหน่อย เพราะว่าบางทีเรามีข้อมูลที่เต็มคาราเบลครบเครื่องไปเลยอ่า จ้ะก็สรุปก็ไปดูใน YouTube พี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญได้จ้ะหัวข้อการตั้งกราฟใน
โอเค
TradingView เลย
จ้ะดูใน YouTube ง่ายกว่านะ
อันนี้มา ให้แล้วค่ะ ฝนตกกดกระดิ่งสับตะไคร้กันได้เลย อืมอันนี้ก็มาถึงหุ้นปันผลสูงของเราชุดเอ
จ้ะ
บี ที่ จะแนะนำให้ลูกค้าเก็บหุ้นชุดนี้ค่ะ อืม ค่ะ พอเวลาตลาด rebound กลับขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นหุ้นชุด เอ บี เนี่ย ราคาบางตัวก็จะขึ้นมานะจ๊ะ อืม มาที่ตัว สี่ทหารเสือที่พี่เปี๊ยกแนะนำสี่ตัวนี้เลยค่ะ ในรอบอ่าประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วค่ะ อ่า ตัวแรกเลยก็เป็น ดิฟ ค่ะ ดิฟ กองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เขาให้เช่าเสาสัญญาณของ True ตอนนี้ราคาตลาดก็อยู่ สิบเอ็ด บาทแล้วนะคะ มีเวลาตกลงแรงๆค่ะ พี่เปียกแนะนำวันนั้นก็ สิบจุดหก ค่ะ ถ้า สิบจุดหก เนี่ย คาดการปันผลปี ทั้งปีของปี หกหกอะค่ะ ที่ เก้าสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นราคาเนี้ยเปอร์เซ็นต์ปันผลจะอยู่ประมาณเกือบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เวลาหุ้นลงแรงๆนะคะ ก็ดูในห้องหุ้นปันผลได้เลย พี่เปียกจะออกคำแนะนำให้สำหรับลูกค้าจ้า ค่ะ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ สิบเอ็ด บาทแล้วค่ะ มาที่ตัวต่อไปพี่ Land and House ค่ะ ไปอ่านดูพรีวิวงบคาดว่าตัวครึ่งปีหลังงบน่าจะดีค่ะ ตอนนี้รองบไตรมาสสองนะคะ จะที่จะออกส่วนใหญ่กลุ่มธนาคารจะออกมาก่อน ซึ่งไปตามดูก็มองว่ากลุ่มที่เขาวิเคราะห์กันก็คือพรีวิวว่ากลุ่มธนาคารก็งบค่อนข้างที่จะออกมาดีค่ะอ่ะ มาตัว Land and House ทำอสังหาริมทรัพย์เด่น โดยเฉพาะบ้านในแนวราบจ้ะ ก็ปันผลทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ตังค์ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุผลที่เราเก็บหุ้นปันผลสูงชุด เอ บี เพราะว่าปันผลเฉลี่ยเฉลี่ยย้อนหลังเวลาที่แบงค์ทำตัวไฮไลท์นี้ไว้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะเสถียรและนิ่งมากให้ปันผลที่ค่อนข้างที่จะ นิ่งนะคะ คาดการณ์ง่ายค่ะ สรุป Land and House นะคะ ตอนนี้ราคา แปดจุดสี่ห้า ค่ะ แนวรับที่พี่เปียกให้ไว้ล่าสุดคือ แปดจุดสาม ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณเกือบ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า อืม InTouch ขึ้นมาแล้วค่ะ ต้องตั้งรอไว้เลยแนวรับ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้อยู่ เจ็ดสิบสาม ก็ประมาณขึ้นมาประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะ InTouch เนี่ยปันผลก็จะเห็นว่าเสถียรปีละประมาณ สาม บาทกว่าค่ะ ราคาโซน เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ ให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็มีตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่พี่เปียกแนะนำนะคะ พี่ปตท.ค่ะ ก็คาดการปันผลประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง บาท อันนี้แบงค์ เอาปันผลแบบให้ต่ำๆเลยประมาณ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ค่ะ อ่า เฉลี่ย เจ็ด ปีย้อนหลังเนี่ย หนึ่งจุดแปด สรุปนะคะ ปตท.ที่พี่เปียกให้แนวรับล่าสุด สามสิบเอ็ด บาท ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ประมาณ สามสิบสี่ บาท รู้สึกจะราคาปิดของวันนี้ค่ะ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ สำหรับปตท.ที่ขึ้นมาจ้ะ แล้วก็ยังมีบางตัวที่ พอจะรับได้อยู่นะคะ เอาเรียงเป็นทีละตัวก่อน อันนี้ Advance ก็ สองหนึ่งศูนย์ แต่ตอนนี้ราคาขึ้นมา สองหนึ่งเจ็ด แล้วค่ะ กำไรประมาณสามเปอร์เซ็นต์แล้ว
เมื่อเมื่อวานอ่ะเมื่อวันซืนยังสองหนึ่งศูนย์อยู่เลยเมื่อวานเนี้ย
ใช่แล้วค่ะ อืม เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเก็บหุ้นปันผลสูงชุด เอ บี อ่า ค่ะ ก็ราคาขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ยังมี เค เค พี กับ ท็อป ค่ะ เค เค พี ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ หกสิบจุดห้า ค่ะ ก็มีลูกค้าถามสอบถามมาว่าราคาตรงนี้เก็บได้ไหม เราก็ย้อนไปดูปันผลเฉลี่ย เจ็ด ปีย้อนหลังก็ได้ค่ะ ก็ได้ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลย สรุป เค เค พี ถ้าท่านใดต้องการจะเก็บก็ยังสามารถที่จะเก็บได้จ้า แล้วก็มีท็อปนะคะ แนวรับที่พี่เปียกให้ไว้ สี่สิบสี่ บาท ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า บาทแล้วค่ะ ปันผลก็ประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ค่ะ ประมาณนี้ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยต่อปีค่ะ ค่ะ ตัวอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังรออยู่เป็น watch list คือเก็บมาแล้ว แล้วก็ราคายังไม่ลงมา อย่างเช่น Tisco ค่ะ ตอนนี้อยู่ เก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ เราแนะนำเก็บมาสองไม้แล้วค่ะ ราคา หนึ่งร้อย นี่เราได้ปันผล เจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วค่ะ ส่วนราคา เก้าสิบเอ็ด บาทเนี่ย เรายังไม่ได้ปันผล ซึ่งแบงค์ไปแกะดูปีหน้าเนี่ย เขาคาดว่าจะให้ปันผลถึง แปดจุดสองห้า บาทเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านราคาที่เราเก็บมา เก้าสิบเอ็ด บาท จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่เปียกสำหรับปีหน้านะคะ เพราะว่าทิสโก้เขาปันผลปีละครั้งจ้า อืม แล้วก็มี พี เอส ซี บี ค่ะ ร้อยเดียวก็เสียวได้ ร้อยเดียวนะคะ ที่เก็บมาค่ะ ก็เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับปีนี้ค่ะ ตอนนี้ราคาขึ้นมา ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อืม ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ค่ะ ก็ได้ไม้เดียวนะคะ ไม้เดียวเสียวได้ อ่ะ ปูนใหญ่ค่ะ พี่ปูนใหญ่ก็ราคาอยู่โซน สามสองห้า เราเก็บกันมาสองไม้แล้วนะคะ ราคาเฉลี่ยที่เก็บอยู่ สามร้อยสิบสาม ค่ะ ประมาณนี้ ก็ยังรอถือรอไปค่ะ อืม ที่แคปก็มีลูกค้าถามมาเหมือนกันแต่ราคายังไม่ลงมาตอนนี้อยู่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ เราก็อันนี้เป็น watch list ทั้งหมดนะคะ ซึ่งบางตัวก็ยังสามารถเก็บได้ถ้าใครที่ยังไม่มีหุ้นปันผลติดเอาไว้ในพอร์ต อ่าจ้ะ จบแล้วการอัปเดตหุ้นปันผลสูงชุด เอ บี ค่ะพี่เปี๊ยก
ครับผม
อืม
สรุป
สรุปนะคะ
ถ้าเห็นได้เห็น
มีสี่
Advance สองร้อยสิบซื้อได้ซึ่งเมื่อวานยังเห็นอยู่เลย
เห็นกันหลัดๆมาขึ้นมาแล้ว
นะครับ เออจะบอกว่าจะบอกว่าซื้อไม่ได้ไม่ได้นะครับสองหนึ่งศูนย์เนี่ย
ตั้งรอไว้เลยจ้า
อ่าแล้วก็ไอตัวที่ยังรับได้อยู่ เค เค พี ก็จะอึดอัดหน่อยเพราะว่ามันไปอยู่เช่าซื้อ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รถยึดมันเยอะ นั้นหกสิบบาทก็ซื้อได้ก็ซื้อทิ้งๆไว้ครับได้
ใช่แล้ว อ่า
อ่าส่วนตัวอื่นก็เอ่อ น่าจะซื้ออย่างแลนเฮาก็พอไหวนะแปดสี่ศูนย์ แปดสามห้าพวกนี้น่าจะลงมาได้
ใช่ค่ะยังเก็บได้อยู่ค่ะ
ครับ ครับอินทัชเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยก็ถ้าเห็นก็เอานะครับ เจ็ดเอ็ดห้าสิบก็ได้นะครับคือบวกบวกให้หน่อยก็ได้บางทีมันลงไปเจ็ดสิบเอ็ดยากวันก่อนก็ลงมาทีละ ครับ
ลงมาแต่ว่าลงมาแย่มานิดเดียวต้องตั้งรอตั้งแต่ดาวอังคารเลยค่ะถึงจะได้หุ้นอ่า
เออเออเออ โอเคอ่าผ่านชุดนี้ผ่าน
อืม ค่ะ
เหลืออยู่สามตัวเก็บไปนะครับดูจังหวะเก็บเอานะครับชอบไม่จำเป็นต้องเก็บที่ที่ชอบนะครับชอบตัวไหนก็เก็บตัวนั้นนะครับปตทเนี่ยพี่คิดว่าไม่ได้ไม่ได้หุ้นละ
ค่ะ ใช่เห็นด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าอือหือขึ้นมาราคาขึ้นมา
อืมอืมอืมครับ ใช่ใช่ใช่ไม่น่าได้หุ้นละ
แล้ว อ่ะ อ่ะเราผ่านไปเลยนะจ๊ะข้อมูลพวกนี้ส่งให้กับลูกค้าในห้องหุ้นปันผลแล้วค่ะลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูได้นะจ๊ะอืม โอเค ท่านี้ป้าบเนี่ยค่อยๆไปไปอ่ะแล้วก็จะมีชุด บี ซี ค่ะซึ่งลูกค้าบางท่านสอบถามมาก็จะเหมือนเป็นเกรดรองลงมานะคะเหมือน ชุด เอ บี ก็คือเหมือน ตัวพรีเมียร์ลีกเนาะ บี ซี ก็เหมือน Division หนึ่งอ่าใกล้ๆจะเปิดฤดูกาลแล้วเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
ทีนี้ก็มีตัวที่แนะนำค่ะพี่เปี๊ยกคือ ที ยู ราคาลงมาเนี่ยค่ะ
ครับ
แดง ค่ะ ราคาเดี๋ยวอัปเดตตัวนี้ก่อนเนอะ ที ยู เนี่ย คือตอนนี้ราคา สิบสองจุดแปด นะคะ ราคาโซนนี้ค่ะ
ครับ
ก็ปันผลเนี่ย ถ้าดูย้อนหลัง เจ็ด ปีก็ประมาณ หกสิบเจ็ด สตางค์ค่ะพี่เปียกอือฮึจะให้ปันผลประมาณเกือบ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันค่ะพี่เปียก อ่า นี่อันนี้เป็นข้อมูล เนี่ยค่ะ อ่า เก็บได้ไหมคะพี่เปียกตรงนี้ สิบสองจุดแปด สิบสองจุดแปด
ได้ครับเก็บได้ครับคนที่ยังไม่ได้เก็บเลยนะเข้าไปเก็บได้เลยครับส่วนคนที่เก็บมาแล้วก็รออีกนิดนึงครับรอรอผมให้แนวรับที่
อืม
ที่ห้องปัดหมดแล้วครับ
โอเค อ่า ก็จะมีตัวนี้นะคะที่สามารถเก็บได้ค่ะ ที ยู ค่ะ แถวโซน สิบสองจุดแปด ค่ะ เปอร์เซ็นต์ปันผลก็เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อ่า ส่วนตัวอื่นๆ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูตัวอื่นๆ ก็เดี๋ยวรอแนวรับจากพี่เปียกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะตอนนี้นี่ราคาขึ้นมาค่ะ ก็จะมี เอ็กโก ค่ะ ที่ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ค่ะพี่เปียก
ครับผม
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวรอไม้สามอีกทีหนึ่ง ว่าจะเก็บตรงไหนสำหรับเอ็กโก
ใช่ราชบุรี อ่านอกนั้นราคาก็ยังไม่ลงมาค่ะ อืม เราก็
เอ่อ
รอก่อนค่ะ อืม มี มีโอลิ เดี๋ยวดูโอลิก็ใกล้ๆราคาโลเดิมที่เราเคยรับแล้วแถว สิบจุดสอง นะคะ
ครับครับเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีสำหรับโอลิสำหรับ
อืม
ที ยู สำหรับ เอ็กโก นะครับ
ค่ะ ก็เป็น เกรด ดิวิชั่น หนึ่งนะคะ สำหรับมือใหม่ก็แนะนำเป็นปันผลสูงชุด เอ บี ไปเลยจ้า อืม โอเค เดี๋ยวเราไปผ่านกันไปเลยนะคะ จบเรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาอีก product หนึ่งค่ะ ก็ ข้อมูลนี้ก็จะอยู่ในห้องหุ้นกินคำใหญ่นะคะ ก็จะเป็น ดี อาร์ ค่ะ ดี อาร์ ก็คืออ้างอิงหุ้นต่างประเทศอย่างเช่นหุ้นจีนฮ่องกงหรือเป็นกองทุนต่างประเทศ เช่นกองทุนของเวียดนามหรือกองทุนของจีนก็มีค่ะ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ราคายังไม่ค่อยลงมามีที่ลงมาเก็บได้ก็มีสตาร์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เป็นพวกตัวหุ้น ห้าสิบ หุ้นเทคของจีนนะคะ หรือพวกนวัตกรรมไซส์ขนาดเล็กนะคะ นวัตกรรมเทคของจีน โซน สามสิบเอ็ด บาทค่ะพี่เปียก
อ่ามันมันยังไม่ลงมาเนาะมันรับไปแล้วนะรับไปแล้วนะถูกไหม
ค่ะ ค่ะเก็บไปแล้วค่ะ ก็มีที่แบบตอนนี้ก็อยู่โซน สามสิบเอ็ดสามสิบสองเนี่ยค่ะ
สีสีเขียวเนี่ยสีเขียวเข้มนี่คือเรารับไปแล้วเนาะใช่ไหมสีเขียวเข้มที่อยู่
ก็ตั้งรอ อ่า เป็นแนวรับที่ให้ไว้ค่ะ บางตัวก็ได้หุ้นแล้ว อย่างกัฟ จี พี เอส ซี เนี่ยค่ะ โรงไฟฟ้าก็ตอนนี้ก็ราคาลงมาอีกรอบนึงค่ะอืม
โอเคได้ โอเคโอเค
ค่ะ
เขียวอ่อนนี่แปลว่ายังไม่ได้หุ้นใช่ไหม
โซนนี้ ใช่ค่ะ ตั้งรอเอาไว้ดูไว้ยังไม่ได้หุ้นค่ะ
โอเค โอเคโอเค
สรุปนะคะ
ลูก ลูกค้าก็ดูแนวรับที่ให้ในช่องสีเขียวเข้มแหละครับแล้วก็บิดซื้อตามไปถ้าได้ถ้าได้ต่ำกว่านี้ก็ซื้อได้นะครับถ้าใครยังไม่มีก็เก็บมา
ใช่ อย่างเช่นโรงไฟฟ้าก็จะมีตัว จี พี เอส ซี ที่ราคาลงมานะคะ ต่ำกว่าแนวรับที่ให้ไว้ก็เก็บได้ค่ะ
ครับผม
สรุปให้ดูที่ตัวสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนนี้ยังไม่ได้หุ้นค่ะอ่า
ครับก็บิดตามแนวรับนี่แหละครับเป็นแนวรับที่เคยให้ไว้
ใช่แล้วค่ะ ส่วนหลักแบงค์จะขยับตัวตัวที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นตัวที่ราคาอยู่ใกล้ๆแนวรับนะคะ ราคาล่าสุดนะคะนั่นก็จะขยับขึ้นมาให้
อืมอืมอืม
ส่วนตัวด้านล่างคือบางตัวยังไม่ลงมานะคะอืม
อืมอืมอืม
จ้ะ โอเค อ่ะ อันนี้ส่วนอ่าตัว ตัวนี้เราเทรดในสตรีมมิ่งได้เลย หรือท่านใดที่เปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศแล้วอะค่ะ ก็ดูตัวอ้างอิงหลักทรัพย์เนี่ยค่ะ เป็นตัวเลขพวกนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยตัวหุ้นฮ่องกงนะคะ เขาก็หุ้นจีนฮ่องกงเขาก็จะเป็นตัวเลขตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆสิทธิพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าที่ เทรดหุ้นต่างประเทศนะคะ ก็สามารถท่านท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตก็เปิดพอร์ตได้เลยอะค่ะ เขาก็จะมี Official Line อะค่ะค่ะ ก็สามารถที่จะอัปเดตข้อมูลรับข้อมูลแล้วก็แชทกับผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็สามารถคีย์ตัวหุ้นที่เราสนใจก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะคะ ของหุ้นต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะอืมค่ะ มาถึงหุ้นกู้ของเราค่ะ หุ้นกู้ตอนนี้ก็มีตอนนี้เหลือแค่ตัวไทยฟู้ดกรุ๊ปค่ะ ที เอฟ จี ค่ะ ก็อายุ สาม ปีค่ะ ให้ดอกเบี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เขาจัดอันดับก็ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเกรด A ก็จะขายตามธนาคารเนาะ ทีนี้เกรด B อะค่ะ ก็จะขายของเขาก็จะเอามาให้ทางหลักทรัพย์มาค่ะ เสนอขาย อันนี้ก็สำหรับผู้ลงทุนรายใหญ่เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็สามารถจองซื้อได้ค่ะ แล้วก็ วันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นวันที่เซ็นเอกสารจองซื้อตัดเงินอะไรประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะดูหนังสือชี้ชี้ชวนแล้วก็สแกนตัว คิว อาร์ Code นี้ได้เลยจ้า ค่ะ โอเค
โอเค โอเคมีคำถามช่องราคาปันผลเทียบกับราคาในกระดานเหรอคะ ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะลองดูไปที่ ตารางหุ้นชุด A เราอะ คือจริงๆหุ้นชุด
ค่ะ
B เนี่ยจริงๆหุ้นชุด
เดี๋ยว
A ได้อยากให้เล่นมากกว่าแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไปหุ้นชุด A ได้แต่ว่า เดี๋ยวพี่จะจะให้ดูตารางเอาตารางหุ้นชุด A ชุดอันแรกเลยอะ
ค่ะกำลังวาร์ปไปให้นะคะ มาแล้ว อ่าวาร์ป อ่า นี่ค่ะ อือหือ
สมมุติ
หมายถึงเปอร์เซ็นต์
หมายถึงเปอร์เซ็นต์กำไรมั้งนะ
ลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวแบงค์ต้องดูในคอม
อ่าลองอธิบายแต่ละตารางก็ได้ว่าอย่างเช่นอย่างเช่น Land and House เนี่ย นะครับปันผลช่อง ชื่อหุ้นคือ Land and House คาดการปันผลเนี่ยหกสิบสามตังค์นี่เป็นการคาดการณ์ที่เราเอามาจาก Consensus ของเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็เราก็เช็คให้ดูว่าย้อนหลังเจ็ดปีเนี่ยเขาปันผลประมาณเท่าไหร่ก็คือเอาปันผลย้อนหลังกลับไปเจ็ดปีรวมกันหารหารเจ็ดนะครับ ครับค่าถ้าเอาถ้าเอาราคาตลาดเนี่ยแปดบาทราคาตลาดก็คือประมาณแปดบาทสี่สิบห้า ราคาตลาดแปดบาทสี่สิบห้าทางขวาสุดเลยแบงค์ อ่า ราคาเฉลี่ยของเราเนี่ยแปดบาทสามสิบไอ้ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะแบงค์เห็นไหม
อ๋อที่ลูกค้าถามอันนี้ค่ะ
เออเออคำนวณจากอะไรเออ
คำนวณจากตัวราคาทุนค่ะ ราคาราคาเฉลี่ยของเราอะค่ะก็คือราคาทุนที่เราเก็บนะคะ
โอเคครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นที่เรา
นะคะ
ทำสีเขียวไว้แปลว่าเราเก็บไปแล้ว อย่างกรณีกรณี Land and House เนี่ย ราคาตลาดมันอยู่แปดสี่ แปดสี่ห้า แต่เราเก็บ แปดบาทสามสิบมา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสามารถซื้อที่ราคาแปดบาทสามสิบได้แล้วก็ ผลตอบแทนเนี่ย ผลตอบแทนจะได้ประมาณหกสิบ หกสิบสี่สตางค์ได้ปันผลหกสิบสี่สตางค์ยิวจะเท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าไอ้ราคาที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยตอนนี้เมื่อเทียบกับราคาตลาดเรากำไรอยู่
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรากำไรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ต้อง
เราจะขาย คนไหนที่บางคนเนี่ยบางทีซื้อหุ้นปันผลแล้วอึดอัด ถือไม่ถือไม่ถือไม่ได้แล้วมันมันนอนไม่หลับมันเครียด เวลามันขึ้นมาสัก อย่างอย่างแอนเท้าขึ้นมาสักแปดสี่ห้าถ้าคุณจะขายออกก็ได้คุณไม่ต้องเอาปันผลคุณก็ได้กำไรไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วคุณก็ไปเล่นเก็งกำไรเลยคุณเล่นปันผลอาจจะไม่ไม่เหมาะ นะครับ
อืม
อ่าหุ้นบางตัวอย่างเคเค
หรือตัว
พี เค เค พี ที่เราติดลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาต้นทุนของเรา ราคาตอนนี้มันหกสิบบาทห้าสิบ
อ่า
หกสิบบาทห้าสิบถ้าคุณซื้อหกสิบบาทห้าสิบคุณจะได้ ปันผลเนี่ยประมาณสัก ไม่ใช่ประมาณ เปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะยิวมันอ่ะ
เดี๋ยวคำนวณให้เลยวิธีคำนวณง่ายๆมาเลยค่ะเพราะลูกค้าก็ถามอยู่สี่
เออ
เอ่อดูที่เจ็ดปีย้อนหลังก็ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้
อ๋ออยู่ใช้หกเปอร์เซ็นต์ ใช้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประมาณ
อ่า
หกเปอร์เซ็นต์ นะคร่าวๆนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จริงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะถ้าเราซื้อหกสิบบาทห้าสิบอ่ะ
ใช่อ่าเดี๋ยวนะคะอุ้ยมือลั่นอ่า
อ๋อแต่เรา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 คาดว่าเขาจ่ายแค่สี่สี่บาทสี่สี่บาทสิบ แล้วก็สี่บาทสิบเนี่ยหารกับหกสิบจุดห้า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยิว
สี่จุดหนึ่งคูณร้อยหารหกสิบจุดห้าก็จะได้หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์กลมๆให้ค่ะประมาณหกแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าอ่าคุณคุณจะได้ประมาณหก หกเปอร์เซ็นต์คุณก็เก็บตรงนี้ได้ แต่เราอ่ะเราเก็บมาแล้วมันขาดทุนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ถือของเราไปอย่างนั้นจนกว่า จะได้กำไรหรือเท่าทุน อ่าถ้ามันไม่ได้กำไรแล้วมันเท่าทุนแล้วมันได้ปันผลมาเราก็จะรับปันผลเราก็ถือไว้งั้นเราไม่ได้ขาย นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อย่างหุ้น
อ่ะ
เอส ซี บี เนี่ยเราเก็บมาตอนร้อยบาทตอนนี้มันขึ้นมาประมาณร้อยเก้าบาทห้าสิบ มันก็ถ้าเป็นร้อยสิบบาทเราก็ขายทิ้งไปเท่านั้นเองครับแล้วก็เอาเงินกลับไปซื้อหุ้นตัวอื่นที่มันยังไม่ได้ขึ้นมา เช่น Land and House เช่น InTouch เช่น Advance อะไรประมาณนี้ครับวิธีเล่นนะครับ เล่นหุ้นไม่ต้องหลายตัวนะครับไม่เกินสองตัวก็สามตัวก็พอแล้วนะครับ
อ่า
สำหรับหุ้นหุ้นปันผลนะครับแล้วก็กำไรก็ขายขายเสร็จแล้วก็ไปหาอีกตัวที่มันยังไม่ขึ้นมาซื้อแล้วก็ถือไว้ ถือเสร็จซื้อเสร็จแล้วมันไม่มันไม่ขึ้นมันไม่ได้กำไรก็ก็ไม่ต้องทำอะไรก็รอรับปันผลไปครับ อันนี้ผมตอบคำถามให้นะครับ
ถูกต้อง ค่ะเพราะว่าหุ้นปันผลของเราคือคือให้ปันผลสูงอยู่แล้วค่ะถือรอได้ชิวๆสบายๆอ่านี่คือเป็นหัวใจเป็น
อืมอืม
mindset ของคนที่เก็บหุ้นปันผลนะคะ
ครับครับ
อืม
อ่ะไปไปที่หน้าสุดท้ายของเราเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้อธิบายถึงเรื่อง
เราขายทั้งทั้งไอ้ส่วนไอ้ไอ้หุ้นที่กินคำใหญ่เนี่ยคือคือเราจะถือหุ้นเวียดนามหุ้นจีนไว้ ส่วนตัวในหุ้นไทยที่เราเก็บเนี่ยก็จะมี โอ อาร์ มีพวกโรงไฟฟ้าแต่ว่าเนื่องจากสภาพตลาดมันไม่ดี ทั้งหุ้นทั้งทั้งสามตัวเนี่ย จี พี เอส ซี กัลฟ์ แล้วก็ โอ อาร์ มัน อาจจะขาดทุนอยู่นิดหน่อยเราก็ถือของเราต่อไป บางคนที่ถือไม่ไหวรู้สึกรู้สึกตอนนี้เลยนะครับซื้อไม่ไหวเดี๋ยวพอราคามันขึ้นมาเท่าทุนก็ออกไปได้เลยครับ เราแปลว่าเราถือแบบยาวๆไม่ได้เราเป็นคนที่ถือยาวไม่ได้ ครับพอมันลงแล้วจะยืนอัดคนคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาซื้อหุ้นเนี่ย ก็คาดหวังจะขึ้น ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็จะมีซื้อเสร็จแล้วมีถอยลงบ้างปัญหาไอ้ช่วงที่ถอยเนี่ยมันกินระยะระยะเวลาพอสมควร เราจะทนมันไม่ไหว เมื่อเราทนไม่ไหวเราก็จะอึดอัดขายทิ้งอันนี้หุ้นที่เลือกให้มาให้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องขายทิ้งเอาเป็นว่าเต็มที่คุณจะเท่าทุนแล้วผมจะแจ้งให้ทีนึงว่า มันขึ้นมาแล้วเราให้ออกตรงไหนถ้าคุณอึดอัดนะครับ แล้วก็คุณก็อย่ามาเล่นชุดนี้ไปเล่นหุ้นชุดปันผลหรือจะเล่นหุ้นเก็งกำไรก็ได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวหุ้นเก็งกำไรเนี่ยในไลฟ์ตอนสองทุ่มเนี่ยผมพูดหลายตัวนะครับลองเข้าไปดูในในตอนสองทุ่ม
ใช่แล้ว
ว่ามันจะไม่ใช่หุ้นชุดที่เล่นกันอยู่ตอนนี้ครับ
อืม
มันจะคนละชุดกัน
ต้องค่ะนักลงทุนก็ตอบใจตัวเองให้ได้ถ้ารู้ใจตัวเองมีสไตล์ของตัวเองแล้วมันจะพัฒนาต่อยอดไปได้ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็เทรดอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นชาวแมงเม่าสำราญกันอ่าทีนี้สุดท้ายแล้วก็คือเอ่อท่านใดที่ยังไม่เคยเปิดพอร์ตเลยและสนใจการลงทุนแบบยั่งยืนอย่างเงี้ยค่ะสไตล์ปันผลชิลๆนะคะสามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้เลยค่ะแล้วตอนเนี้ยที่คุยกันก็คือมีหลากหลาย product มีทั้งหุ้นต่างประเทศด้วยค่ะหรือจะมีหุ้นกู้ค่ะแนะนำให้เปิดทีเดียวในหลายๆ product ได้เลยนะคะจะได้การเปิดออนไลน์ก็คือจะได้ไม่ต้องส่งเอกสารค่ะลดโลกร้อนนะคะแล้วก็เปิดพอร์ตออนไลน์ก็จะค่อนข้างเร็วค่ะกระชับฉับไว ค่ะโอเคแล้วก็สำหรับลูกค้าก็จะมีห้องไลน์บริการนะคะ
อันนี้เฉพาะทีมงานพี่เปียกนะต้องบอกว่าเฉพาะทีมพี่เปียกนะเพราะฉะนั้นเวลาเปิดเนี่ยให้เปิดใน ในไลน์ของแบงค์หรือว่าเจ้าหน้าที่ของทีมพี่เปียกนะครับถึงจะถึงจะเข้ามาในในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ
ก็แยกไปตามสไตล์การลงทุนนะคะ ของแบงก์ก็จะอัปเดตเกี่ยวกับหุ้นปันผล หุ้นกินคำใหญ่ที่โฟกัสปีนี้เราโฟกัสตัว ดี อาร์ นะคะอ้างอิงพวกหุ้นต่างประเทศกองทุนต่างประเทศรวมทั้งหุ้นกู้เช่นกันค่ะก็จะมีหุ้นกู้ค่ะที่ให้ดอกเบี้ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอัปเดตให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ถึงจุดสำคัญเลยพี่เปียกก็จะคอยอัปเดตสภาพตลาดแล้วก็แจ้งแนวรับให้กับลูกค้าในแต่ละห้องแยกไปตามจริตสไตล์การลงทุนค่ะเพราะแต่ละห้องเช่นการเก็งกำไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมือนกับกลยุทธ์ของการเก็บปันผลนะจ๊ะ อ่าค่ะแล้วก็มีลูกค้าที่สอบถามมาเกี่ยวกับหนังสือ Hybrid Investing ของพี่เปียกค่ะว่าเอ๊ะสั่งซื้อทาง e-book ได้ไงนี่ค่ะไปหาเพิ่มเติมมาได้แล้วคือนี่ถ้าจะสั่งซื้อนะคะสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยจ้าจะลิงก์เข้าไปที่เว็บแล้วก็สามารถที่จะไปอ่านตอนเวลาเราเดินทางบนเครื่องบินอย่างนี้ค่ะก็ได้เลยนะคะแหมค่ะร้านหนังสือทั่วไปก็ยังมีอยู่แต่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะอืมค่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัว คิว อาร์ code ที่สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดพอร์ตค่ะก็เข้าสแกนเข้าไปได้เลยมีคู่มือคำแนะนำในการเปิดพอร์ตให้อยู่ค่ะ จ้า เปิดพอร์ตเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแบงก์ก็จะพาเข้าห้องไลน์บริการลูกค้าตามสไตล์การลงทุนนะคะโอเคแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีทีมงานแมงเม่าสำราญด้วยค่ะที่คอยแนะนำให้คำแนะนำและบริการนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อเปิดพอร์ตก็สแกน คิว อาร์ code ติดต่อคุยกับทั้งสองท่านได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยอย่าลืม stop share ตรงนี้แล้วก็ YouTube พี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญก็ครบเครื่องเลยช่วงนี้ทั้ง Facebook ก็มีไลฟ์ท่านใดที่ไม่สามารถดูไลฟ์สดได้ก็เข้าไปกดกระดิ่ง Subscribe ตามดูได้ใน YouTube พี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญเลยค่ะอืมจบแล้วจ้ะ
โอเค ดีมากขอบคุณมากเพราะว่าเดี๋ยวพี่มีอีกไลฟ์หนึ่งนะเอาแค่นี้นะ
ค่ะเท่านี้ค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้าครับพี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ